คุณแป้งพยาบาล Norway หลุม ยี่สิบ ปีจะดีขึ้นได้แค่ครั้งเดียวจริงหรือไม่ เคสนี้มีทั้งหลุมทั้งฝ้าเพราะผ่านการรักษามานับไม่ถ้วน เคยทำ e-matrix เคยทำเลเซอร์ต่างๆ ก็ทำมาหมดแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลไม่มีอะไรที่ดีขึ้นเลย ชีวิตนี้ตั้งใจจะไม่รักษาแล้ว แต่เจอหมอแนทเลยอยากให้โอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เคสนี้มีทั้ง boxcar หลุมกล่อง และมี ice pick ก็คือหลุมจิก มือของคุณแป้งที่บีบชอบบีบสิวเลยทิ้งร่องรอยอารยธรรม ตัดสินใจมารักษาหลุมสิวด้วยโปรแกรม Mass Surgery หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งได้แบบนี้ค่ะ วันนี้ส่งความสุขมาจาก Norway เวลามีความสุขตาก็เป็นประกาย ทำงานก็มีความมั่นใจ ไม่ได้แค่หลุมนะหมอแนทแต่ฝ้าตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว ฝ้าที่ได้จากเลเซอร์ตอนนี้ดีขึ้นด้วยค่ะ ดีใจกับผิวใหม่ของคุณแป้งนะคะ การทำหนึ่งครั้ง Mass Surgery นั้นไม่ได้รักษาแค่หลุมแต่ยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัว